ตอนนี้เราก็เดินทางมาอีกทริปหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับพุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์นะครับ ไม่ไกลกันมาก ก็เป็นน้ำตกสาริกานะครับ ขึ้นอยู่กับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นะครับ มาสัมผัสธรรมชาติที่น้ำตกสาริกานะครับ บรรยากาศวันนี้เย็น สบายเลยนะครับ